มาครับพามาส่งหม้อรอบเนี่ยรถหนักครับ บรรทุกมันมาห้าสิบตันสองร้อยครับรวมทั้งรถ ผู้สีเสียดครับเพื่อนผู้สีเสียดอยู่ทาง สองเมตรครับ จัดหม้อกัน UD สามเจ็ดศูนย์ครับ ตอนนี้เกียร์แปดความเร็วหกสิบห้า เร่งอยู่ครับ แต่ว่ารถคันนี้ถือล็อกความเร็วไว้ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้านะครับจำบ่ได้มือเศร้าเนี่ย เพิ่งมาขับมือนี้นะครับคันนี้ เปลี่ยนเบอร์อยู่เรื่อยๆคันนี้ถือล็อกความเร็วไว้ หม้อแรกครับ บาสิทรงวิทย์บ่ เมื่อวานนี่เอาดึงแปดสี่ครับวิทย์เมื่อวานเนี่ย ความเร็วเก้าพัน เอ้ยความเร็วเก้ารอบครับ เก้าร้อยรอบ ความเร็วพันสองเกียร์เจ็ดครับ เกียร์เจ็ด ลงมาหกครับ ลงมาหกความเร็วพันสอง พันหนึ่งความเร็ว ลงมาหาครับเกียร์หา เกียร์หาพันสอง เกียร์สี่ครับ เกียร์สาม ตายหม้อครับ โอ้ถอนต่อ รถคันนี้บ่แห้งครับ เมื่อวานนี่ครับหนึ่งแปดสี่ ผ่านเกียร์สี่ครับ บางมือเกียร์สี่บางมือเกียร์สาม มื่อนี้ถือ เจอรถล็อกความเร็วครับตายหม้อได้ถอนต่อเลย ซับเกียร์ผิดพร้อมกันเนี่ยว่าสิเข้าหนึ่งซับไปใส่สอง ปกติบ่ได้บ่ได้ใส่หนึ่งครับ สามเจ็ดศูนย์ เสียฟอร์มเลยมาเนี่ย <laughs> สามหกศูนย์ไปแล้วครับ จะได้ใส่พิเศษมาหันเดี๋ยวโอ้ควันยังอยู่ข้างหน้า ควันยังพี่น้อง เดี๋ยวซูมบ่ ควันยังวะ ควันยังควันยังควันยัง มันมีรถจอดอยู่หันครับ คาดใหม่บ่หรือจังไดมันคือควนคักควนแหน่ ยังอีกหลายหม้ออยู่ครับแต่ว่ามันก็มีให้ส่งอยู่ลงหม้อขึ้นหม้อ ควนรถอีกคันนี้เป็นหยังเนาะ ควนหลายเลยว่าหั่นเนี่ยแตกตุ่มเลย สามหกบ่เลย สามสาม อีซูซุครับ จักเป็นหยังว่าหั่นนี่ เดี๋ยวไปส่งหม้อกันต่อครับยังบ่จบซ้ำนี่ รถหนักขาออกจากด้านช่องเมกครับ โอ้ตายหม้อเสยมาเนี่ย ว่าอยู่รถคันนี้มันบ่ค่อยแห้งคือคันเมื่อวานนี่ รอบนี้ลงหม้อครับ เขาลงกันแปดสิบเก้าสิบผมบ่กล้าลงนะครับ รถหนักเนาะย่าน เอาปลอดภัยดีกว่าครับ ที่เขาลงแปดสิบเก้าสิบก็เพราะว่ามันสิไปส่งหม้อข้างหน้าครับ หม้ออยู่เลยสะพานนะครับ ผมก็เลี่ยงลงก่อนครับ สอบเบรกกับบ่มีนะครับคันนี้ครับ เลี่ยงลงประมาณหกสิบผมจังสิค่อยไปปล่อยอยู่หม้อข้างล่างครับให้มันได้จักแปดสิบไปส่งหม้อข้างหน้าครับ หม้อมันสิคล้ายๆอยู่สองผักครับ บ่กล้าปล่อยลงแห้งครับ เจ็ดสิบห้าครับ คลื่นก็หลายครับ เอาแปดสิบห้าครับ โอ้ โดดคลื่นเนี่ย เคยเอาสามสามมาโดดคลื่นตรงนี้เลยครับสะบัดเลย หลังจากนั้นบ่กล้าลงเลยแปดสิบ ไอ้รุ่นสามสามศูนย์นะครับ ดันหม้อต่อครับ หม้อนี่มันมันบ่สั้นมาได้ครับมันเป็นยาวๆครับ มันได้ส่งเข้ามาจากทางคุณนำ หอดเกียร์หามาครับ ลงหอดเกียร์หาผ่านครับเกียร์หา ผ่านอยู่บ่ล่ะผ่านบ่เนาะ <laughs> คืออืดแล้วอืดแล้ว ผ่านอยู่ครับผ่านอยู่ ไปส่งอีกหม้อหนึ่งครับ บรรทุกมั่นหัวครับ มั่นทุกหัว บนมั่นทุกเม็ด คันข้างหน้านี่เป็นรถทีมงานเพราะว่าน่าจะเป็นรถทีมงานเดียวกันนี่แหละครับ ไปครับส่งอีกหม้อหนึ่งครับ ตัดละเจ็ดสิบห้าครับเหยียบไปว่าได้อีกครับ รถถือตั้งค่าล็อกความเร็วไว้ครับ ตายเลยทรงหม้อแบบนี้ <laughs> ตัวไหนเนาะ ยังอีกหม้อหนึ่งครับหม้อสุดท้าย แม่นหม้อสุดท้ายอยู่ล่ะ โอ้ยรถ ถือล็อกความเร็วครับ ส่งหม้อบ่ได้ พอเหยียบคันเร่งไปฮอดเจ็ดสิบห้ามันสิอืดเลยครับ ความเร็วแปดสิบครับ ลงหม้อจะได้แปดสิบ นะเหยียบพวกขึ้นเลย นะมันสิตัดอยู่เจ็ดสิบห้าครับ เบรกไว้หน่อยหนึ่งครับ ติดขั้นข้างหน้า เอาเบิดแล้วครับเบิด สุดทุกหม้อแล้วครับออกจากด้านช่องเม็ก จังหวัดอุบลราชธานีครับ คลิปที่แล้วก็เป็นรถเบา คลิปนี้เป็นรถหนักครับส่งหม้อลงหม้อ ตายหม้อซ้ำมื้อนี้ <laughs> เอาคลิปหน้าพอกันไหมครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ